ไม่หมดนะครับมาต่อเนื่องกับโชว์ The Three Miracles นะครับจากนักแสดงละครชุดดวงใจเทวพรหมทั้ง 5 เรื่องนะครับนำโดย 5 คุณชายแห่งวังจุฑาเทพนะครับกลัฟไมกี้เทศกองทัพพีคและก้าวนะครับตามมาด้วยนางเอกตระกูลเทวพรหมของพวกเขานะครับจีน่ายดาอุ้มมิ้นพีพีนะครับแล้วก็ 2 คู่นักแสดงจากซีรีส์ วายแนว Boy Love และ Girl Love ของทางช่อง 3 นะครับจูเนียร์ฟลุกจากซีรีส์คุณได้ไปต่อและหลิงหลิงออมนะครับจากซีรีส์ใจซ่อนรักก็มาด้วยครับ
ดีครับดีดีดีเลย
ดีครับเสียงกรี๊ดกันเกรียวกราวครับผม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะคนก็แบบกรีดกันจนออมตกใจนะคะ
happy มาก
คือแบบเนาะ
ก็จะได้เห็นในมุมที่พวกเราไม่เคยทำให้ดูนะครับ สดใสสดใส
เราตั้งใจทำกันมากเลยนะทุกคน
อ่า
ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบนะคะ มัน
เพลง
เหมาะเนาะเพลง
แบบไม่ใช่รักแรกพบแต่
มันตรงกับชีวิตอ่ะ
ก็ยิ่งพบก็ยิ่งรักไง
เออ คือไม่ต้องถามถึงดวงชะตา
เอาทั้งเนื้อมาเลยดีกว่า
ว่าเราเข้ากันแค่ไหนใช่ปะ
ใช่ไหมเออ
ขอขอบคุณแฟนๆที่มางานในวันนี้ด้วยครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆ เพราะว่าข้างนอกร้อนมาก ก็ขอบคุณที่มาดูพวกเรานะครับผมแล้วก็มาดูทุกๆโชว์เลย
ครับผมและสำหรับแฟนคลับที่ไม่ได้มาแล้วนั่งดูหน้าทีวีก็ขอบคุณเช่นกันครับผมที่ ตื่นมาดูรอดูพวกเราเลยก็ขอบคุณจริงๆครับผม
ก็อยากให้แฟนๆติดตามช่อง 3 ต่อๆไปนะคะ ทุกๆปีเลยค่ะ